สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ปีใหม่แล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีสีสุขกันทุกทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้สิพาไปตามต่อเลขของสาวลับแลค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เลขมาแล้วค่ะเพิ่นเนี่ยพี่น้อง ไปฟังเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เลขตัวใดเนาะ ติดละค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำเย็นๆเขียวๆต้นไม้เนาะ บรรยากาศยามแลงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวลับแล
จ้า
สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ
จ้าเมื่อกี้ติดสายอยู่ลูกค้าโทรมาสั่งแคลเซียม
ค่ะ <laughs> โอ้ ธุรกิจรุ่งเรืองค่ะ
ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆจ้ะ
<laughs> เฮงๆเลยค่ะ ปีใหม่ ขอให้
จ้ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จ้าไม่เจ็บไม่จนเลยรวยเฮงๆยกช่องยกประเทศเนาะ
เฮงๆค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ตอนนี้พี่ต่ายมีแนวทางรัฐบาลนะคะ แต่จะเป็นล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ เอฟ ซี ก็หาซื้อลอตเตอรี่นะคะ
อ๋อ ล่าง ล่างตรงๆเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าใครปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว เจ็บคงเจ็บเข่าอะไรก็ add มาหาพี่ต่ายนะคะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่ สองสามหก
หนึ่งสี่หกสี่
หนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
จ้ะจ้ะมีแต่คนบอกโอ้โหดีมากเลยหายปวดแข้งปวดขาหายเจ็บกระดูกกระเดี่ยวอะไรไม่รู้
แอดไลน์ <laughs> ขายดิบขายดีเลยใช่ไหมคะ
กินแล้วยังถูกหวยด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โห
นี่วันนั้นน่ะพี่ต่ายเม็ดสุดท้ายสายด่วนมาตอนประมาณเก้าโมงเช้าแปดโมงเช้าวันหวยออกเก้าสามสามเก้าเดียว
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
โอ้ย แต่ถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มพี่ต่ายพี่ต่ายจะให้ให้ในกลุ่มอย่างเงี้ย
เสียดาย ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ทัก add ไลน์มานะคะอุดหนุนแคลเซียมนะคะ ให้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ
ค่ะ แอดไลน์สาวลับแลได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ววันนั้นที่ให้ไปที่ว่าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะอันนั้นก็คือ ไอ ดี ไลน์นะเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อยู่ก็ไม่รู้เออนั่นแหละถ้าเกิดเบอร์ไม่ติดอ่ะ จ้ะ เอาสองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับไปนะคะรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะคนละใบสองใบนะคะเผื่อจะได้ถูกนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ไม่ต้องกลับจาก
ค่ะ
ล่างตรงๆนะคะ
ล่างตรงค่ะ
จ้ะ
คิดว่าพ่อแม่พี่น้องน่าจะรออยู่แหละ
ก็จะมีนะคะมีมีนะคะ
ค่ะ
สี่ห้าค่ะ
สี่ห้าค่ะ
สี่หกค่ะ
สี่หกค่ะ
สี่เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ดค่ะ
หกห้า
หกห้าค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
ค่ะไม่ต้องกลับนะคะล่างตรงๆนะคะเลขท้ายลอตเตอรี่นะคะ
เลขท้ายลอตเตอรี่
เลขสองตัวท้ายจ้ะ
สองตัวท้าย
ดูไม่ดีก็เกิดถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โห อยากเฮงอย่างนั้นน่ะ
ถูกข้างบนทางล่าง
โอ้ย
ไปซื้อเลยตรงๆค่ะล่างตรงๆไม่ต้องกลับค่ะใครชอบตัวไหนก็จัดเอาหนักๆเองนะแต่ถ้าถามว่าแอดชอบอะไรแอดก็ชอบสี่ห้าสี่หกหกเจ็ดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ เด่นตัวไหนคะเด่น
แต่เดี๋ยวสายด่วนเนี้ยจะมาสายด่วนเนี้ยจะมากับกับกับเป็นรัฐบาลบนเดี๋ยวจะมาประมาณก่อนออกสักห้าวันนี่แหละหรือยังไงก่อนเดี๋ยวดูนะ
หวย หวยซองเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่หวยซองก็ก็คือเป็นเลขคำนวณคำนวณบนล่างของพี่ไก่
อ๋อ อ๋อค่ะเป็นสูตรคำนวณค่ะ
บนกับบนบน
เป็นบนนะคะ
จ้ะ จ้ะใช่
อ๋อ แล้วงวดนี้จะมีหวยซองให้ไหมเนาะ
มีค่ะมีมีมี
อ๋อ ต้องเป็นใกล้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแหละแต่ยังไม่ปล่อยจ้ะ
ๆ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วปล่อยปล่อยไปแล้วมีคนเอาไปขายในเฟซในอะไรเต็มเลย
อ๋อ
ก็เลยไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
มันก็ ใช่ใช่ค่ะ มันก็มีผลเหมือนกันนะคะ
เอาไปขายขายกินกันจ้ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวยังไงมีใกล้ๆจะบอกเนาะ
ค่ะ ขอบคุณสาวลับแลนะคะ
จ้ะ อันนี้อันนี้อันนี้ล่างตรงๆนะแต่แต่แต่พวกพวกสองตัวบนสามตัวบนเดี๋ยวพี่ไก่คำนวณได้แล้วพี่ไก่จะโทรหานะคะ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้า จ้าจ้ารวยๆเฮงๆนะขอบคุณค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนแฟชั่นนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ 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 เดี๋ยว add ไลน์ไปค่ะ เบอร์นี้ค่ะ
จ้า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 ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวลับแลค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ บรรยากาศเย็นๆค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า แหน่เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำค่ะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆของลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน ถูกหวยร่ำรวย ไปนำกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ โอ้ลืม ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดมีตัวเด็ดตัวดี อยากแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน กะไลน์มาบอกลูกหลาน สี่สองแปดเก้า ได้ค่ะ สิได้เอามานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งกันเนาะ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ทางบ้าน รักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองดีๆเด้อ อยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ